มัมกะมัม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเราสองคนที่ช่อง เอ็มบุษราคัมนะคะ ในรายการ
มัมกับมัมครับ
โอ้โหบรีฟมาว่าให้แต่งตัวยังไงนะ
เอา เอ็มบอกว่าแต่งตัวดีๆหน่อยเพราะร้านเขา มีแต่คนมีฐานะเขาก็เลยแต่งตัวแบบคนมีฐานะหน่อยนึง
อยากให้ดูรองเท้าค่ะ ลงมาดูที่รองเท้านะคะ เป็น
อืม
รองเท้างูเขียวอะไรนะ งูเขียวหางแหบ
ไม่ไอหนังจระเข้ตายในท้องงูเหลือม
อ๋อ อีกทีนึงโอ้โห
อืม
แต่งตัวหล่อมากเอ็มไม่กล้าเดินด้วยเลยอะ
อืม ไม่เป็นไรดูที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน Via Emilia Italian Restaurant ค่ะ
<coughs>
เป็นร้านอาหารอิตาลี
โอ้มันก็มีเนื้อมีหมูมีไก่นี่
มีทุกอย่างเลยรวมไปถึงสปาเกตตี้
เหรอ โอ
เวลาเรามาทานอาหารอิตาเลียนเนี่ย
้ อืม
สองอย่างที่แนะนำเลยก็คือจะเป็นสปาเกตตี้กับพิซซ่านั่นเองนะคะ
อืม อ่า โอเค
ซึ่งร้านอยู่ตรงไหนนะคะ คุณหม่ำ Navigator
อยู่ศรีนครินทร์17ครับ
ศรีนครินทร์อะไรนราธิวาส
นราธิวาสครับผมนราธิวาส
จูนยังคะ
จูแล้วนราธิวาส
นราธิวาส 17 แยกอะไรคะ
แยกห้า
อ๋อ
แยกห้านราธิวาสนะครับอย่าไปปัตตานีนะ
ไม่แต่เมื่อกี้
เมื่อกี้นี่ศรีนครินทร์
ไม่มุกค่ะ
ไม่ใช่มุกอันนี้เรื่องจริงป่ะเข้าไปดีกว่าป่ะอายคนลูก ป่ะ มัมมะเหลา
แล้วตอนนี้เราสองคนอยู่ในช่วง
มัมมะเหลาครับ
เหล่านะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะมาเล่ากันเป็น
เรื่องความเข้าใจผิดดีกว่า
ที่ไหน
ทุกที่ในต่างประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้เอ็มเคยไหมเข้าใจผิดไหมล่ะมีไหม
เคยด้วยความที่เราไม่รู้ไงแต่ละประเทศเขาจะมี
ธรรมเนียมเขาอ่า
วัฒนธรรมจะไม่เหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยบ้านเราเขาก็จะแบบว่า
อืม อันนี้ที่ไหน
อันนี้ที่มาเก๊าฮามากคือเขาจะเป็นคนที่พูดจาเสียงดังอยู่แล้วตามสไตล์คนจีนเนอะเขาจะพูดเสียงดังแล้วเขาก็จะแบบกระโชกโฮกฮากนิดนึงแล้วก็เวลาทำอะไรเขาก็จะแบบโยนจ้งเจ๊งจ้งเช้ง
อืม อ่า เราก็ไม่รู้ภาษาเขาด้วย
แล้วไม่รู้ภาษาพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่พูดภาษาอังกฤษกับเรา
อ่า อ่า
อ่ะทีนี้เอ็มก็ไปซื้อกับข้าวกับน้องซื้อเสร็จปุ๊บก็จ่ายตังค์ เขาโยนเงินทอนให้เอ็มมาโอ้โหความเป็นคนไทยโกรธมากทำไมทำงี้โอ้โหด่าเขาเป็นภาษาไทยเขาก็ด่าเอ็มเป็นภาษาจีนน่าจะประมาณว่าแบบมึงไปเหอะไปเหอะก็ยืนเถียงกันอยู่ตั้งนานอ่ะจนน้องมิกบอกว่าพี่เอ็มหนูอายเขาอ่ะ
อืม อืม เขาคงขายดีเขาก็รีบเราเลยเข้าใจผิด
เอ็มว่าเขารีบ ใช่ ใช่
น้องมี่ก็เลยชวนไปเถอะพี่เอ็ม
ใช่ออกเถอะเพราะพี่เอ็มอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเขาปูนหรือยัง
เอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้ตอนนั้นเอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ อืม
ของพ่อเป็นเรื่องอะไร
พ่อไปมาเก๊า ที่คาสิโนแต่มันมีคนจีนอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะ 4-5 คนในโต๊ะนั้นน่ะ 4-5 คนน่ะเขาก็ยืนดู แล้วเสียงเขาดังมากทุกอย่างเอา
ใจ
พ่อนึกว่าเขาทะเลาะกันเราเป็นคนดีจะไปห้ามเหมือนเพื่อนทะเลาะกันน่ะแต่แล้วเขาจะผิดอ๋อเขาคุยกันเหมือนอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวกันนี่แหละ
อืม พูดไม่ได้แต่ก็อยากจะช่วยเขา
ไอ้อยากจะช่วยเขา easy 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 ใจเย็น my friend ทั้งนั้นพูดภาษาอังกฤษกับเขาแต่ดูไปดูมาแล้วเขาไม่ได้ทะเลาะกันนี่หว่าพ่อก็มองหน้าเขาก็มองหน้าพ่อ
มองทำไมอ่ะ
พ่อจ้าสิ่งที่เราอยากเชื่อพ่อจ้าเขาบอกว่าพ่อเป็นดาราองค์บากเสียงดังเลยไอ้เจ้ามือที่อยู่ คือใครวะคือใคร
ก็อยากรู้ด้วย
ไอ้อยากรู้ด้วย
อืม
เหมือนที่สิงคโปร์ทีหนึ่งจำได้ไหมเอ็มก็อยู่จำได้ว่าที่มีคนสิงคโปร์มาถ่ายรูปกับพ่อ
ทำไมอ่ะ กลุ่มหนึ่งก็แล้ว
อีกกลุ่มหนึ่งมาเขาก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละให้ถ่ายรูปให้หน่อยพ่อก็นึกว่าเขาจะถ่ายรูปกับพ่อพ่อก็ยืนแอคใหญ่เลยเอ้าทำไมไม่ถ่ายเอ้ย no no no
อยู่ถ่ายรูปให้ฉันก่อน
ถ่ายก่อนอ๋อมึงใช้โอ้มึงใช้กูถ่ายรูปนี่หว่านี่คือความเข้าใจผิดของเราแต่
เสีย อายไหม คิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์
มันคือเอาทุกคนมาขอถ่ายแล้วไงทุกคนมาขอถ่ายเป็นคน
จังหวะมันได้จังหวะมันได้
คนฝรั่งมั่งคนฮ่องกงคนสิงคโปร์มั่งอะไรมั่งไงเป็นช่วงที่หนังพ่อกำลังออกเยอะองค์บากมั่งต้มยำกุ้งมั่งบริการดมั่งอะไรมันมีทับถมกันไปคนก็จำได้
มา แต่ไม่น่าเชื่อนะคนต่างประเทศจำพ่อได้เยอะเหมือนกันนะคนฮ่องกงคนสิงคโปร์แม้กระทั่งคนอเมริกันก็
จำได้ไหมที่เราไปอเมริกาที่มันมีคนดำสองคนเอาเล็ดอะ
เดินเข้ามาหาพ่อ
คนผิวสีอะมองพ่อเห็นไหมพ่อบอกเฮ้ย มันมองพ่อทำไม นั่นคือความเข้าใจผิดของเราอีกแล้วเห็นไหมพ่อจะต่อยลูกกระเดือกมันก่อนแล้วอันดับแรกนะตั้งกาดซ้ายออกมาแล้วมันเข้ามาครับ Excuse me you actor Thai superstar Thai โอ้แค่นั้นแหละพ่อดีใจมากเลย
เขามีความสงสัยไงเขาน่าจะคิดอยู่ในหัวว่าเอาไงดีวะเข้าไปถามดีไหม
sorry sorry excuse me sorry เขาจับมือพ่อเขาสองคนเลยจับมือพ่อแล้วเขากอดแบบเหมือน
กอดแบบเหมือนทักทายกอดแบบรักอะ
ใช่กอดว่าชอบเธอชอบคุณนะ ตม
ที่
เม็กซิโก
ใช่เรากำลังจะไปเม็กซิเรากำลังจะขึ้นเรือเพื่อล่องเรือไปที่เม็กซิโกกัน
ทีนี้ต้องตมต้องตรวจก่อน
โอ้โหตรวจเยอะมากเพราะว่าเราขึ้นที่อเมริกา พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกสี่คนกระเป๋าคนละใบคนละใบแล้วในนั้นมันมีปลาร้าอยู่ด้วยแจ่วบองอยู่นั่นน่ะ
วุ่นวายยุ่งเหยิงมาก อืม
หมามันก็ดมกระเป๋าดมแล้วก็ดมแล้วไปหางแถวก็อยู่มาสัก
โห
39
แถวยาวมาก
30 30 49ถ้านับเป็น9 นะประมาณสัก20
อืม
เมตรอะประมาณ20 เมตรอะตมมันก็ยืนมองเห็นพ่อแล้วหมามันก็เพิ่งดมผ่านไปไงเอ็มจำได้นะมันชี้หน้าพ่อ
จำได้
แต่ you
come here
come here
แล้วคือมันจะมีที่กั้นน่ะเขาเปิดเชือกออกให้พวกเราสี่คนออกไปหน้าเสียกันหมดเลยสี่คน
เขาเปิดที่กั้นดอก ให้พ่อสี่คนเข้าไปแล้วพ่อก็ตกใจเฮ้ยมาแจ่วบองแน่ๆเลยแจ่วบองแน่ๆมันคงจะค้นแจ่วบองแน่ๆเลย
ปลาร้าเออปลาร้าชัวร์ หรือมีอะไรเกี่ยวกับวีซ่าหรือเปล่าคือตอนนั้นน่ะใจเสียแล้วอะ
น่าจะ พีซ่ายังไม่ได้ตรวจแต่มันจะรู้ได้ไงเรายังไม่ได้ไง
เออเรายังไม่ถึงเรายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงไงเข้าไปในห้อง
แล้วก็ไปซุบซิบคุยกัน
ทุกสิ่งเลย
เราว่าอะไรวะ
sorry ไอ้ picture ด้วยได้ไหมไอ้ picture ด้วยได้ไหมโอ้โหพ่อแบบ
ใจนี่ขึ้นมาข้างบนเลยคือตอนแรกอะเราคิดว่าแบบเฮ้ยเราต้องโดนอะไรสักอย่างแน่ๆแต่จริงๆแล้วอะไม่ใช่คือเขาจำพ่อได้เขาก็เลยแบบขอ
เออ เขาจำพ่อได้ สี่คนอ่ะ เออ ทีนี้ ฉลุยเลย
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปด้วย
เหมือนรัดคิว
เหมือนรัดคิวเลยทีนี้เหมือนรัดคิวเลยแล้วก็ขอ
อีกครั้งหนึ่งเราก็เจอเหมือนกันที่ตม.อเมริกาเหมือนกันเราไป4คนพ่อแม่ลูกแล้วก็มีทริปนั้นมีก๊อฟไปด้วยแล้วเราก็ยืนต่อกันนานมาก
อืม
จนอีกประมาณสักเกือบ10คนก็น่าจะถึงเราแล้ว
อืม
มีการ์ดมาเรียกมีตำรวจมาเรียกเลยมากันกี่คน
หกคนหกคนอ่ะ
มาจากไหนอ่ะมานี่เลยมานี่ขยับออกมา แล้วตม.ก็ไปคุยกับอีกช่องหนึ่งแล้วก็พาเราเข้าไปอุ้ยพี่หม่ำผมเป็นคนไทย
คนไทยเออใช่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 
ผมเป็นคนไทยผมจำพี่ได้แต่ว่าผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะผมก็เลยต้องเรียกพี่มาแบบนั้นพี่ไม่ต้องตกใจนะ Hey this is my friend he's superstar in Thailand Take care of him okay เราได้ลนแบบเราได้รัดคิวเลยอะ
เออเออเออ
ที่ LA
LA LA
แต่วินาทีนั้นคือแบบ
จะตกพวกใครก็ตกใจอันนี้คือความเข้าใจผิดของพวกเรา
โอ้ตกใจ
หลายครั้ง ถ้าใกล้ๆบ้านน่ะเขมรพม่าลาวเนี่ยพ่อเคยไปกับก๊อฟทีหนึ่งใช่ไหมไปย่างกุ้ง
ไปพม่า
ก็ลงไป airport ก็แตก
ทำไมอะ
เขาปวดขี้ขี้แตก ทั้งตมทั้งคนน่ะทั้งคนทั้งนั้นที่ย่างกุ้งนั่นแหละ
เขาจำพ่อได้ไหม
จำพ่อได้
อย่างนี้ถ้าพาพ่อหม่ำกับหม่ำไปถ่ายที่สปป.ลาวหรือไปพม่านี่พ่อจะเดินได้ไหม
ถ้าให้พ่อเลือกจะไปเที่ยวพ่อไปเที่ยวที่ลาวถ้าให้พ่อเลือกที่จะโอนสัญชาติพ่อจะโอนสัญชาติเป็นคนลาว
เข้าใจ เรายังพอพูดได้ไง
พ่อชอบ
อาหารการกินทุกอย่าง
อาหารการกินด้วยแล้วก็พ่อชอบสำเนียงที่พูดแล้วก็ การแต่งกายของเขา
น่ารักสวย
พ่อชอบผู้หญิงที่ใส่ผ้าถุงไม่รู้เป็นไรเวลาเขาใส่ผ้าถุง ไปทำงานข้าราชการเนี่ยตัวแต่เพราะว่างามสวยงามมาก
งามไง งามแล้วเขาพูดแบบ เนิบๆสถานที่เที่ยวนี่เหมาะกับคนที่ชอบธรรมชาติมากเลยนะ
และสถานที่เที่ยวก็เขาก็เยอะด้วยนะเอ้า ใครที่เที่ยวเมืองไทยซะจนทั่วแล้วเนี่ยพ่อขอแนะนำไปที่
อีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่
ได้เลย
ยิ่งไปไหว้พระโอ้ยหลายวัดเลยที่นั่นน่ะ
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่ากลิ่นพิซซ่าหอมมากเลยพ่อ
ครับอืม
แล้วเราก็เริ่มหิวกันแล้วโอเคค่ะเราไปกินอาหารอิตาเลียนกันดีกว่าค่ะ
ครับครับครับ มาม่าเหลา
มาแล้ว
โอ้โห
ช่วงนี้ที่ก๊อฟรอคอย
อาหารเยอะมากเลยนะคะวันนี้ก็จะมีเมนูเด็ดๆทั้งนั้นของทางร้านนะคะก่อนเราจะเริ่มชิมเนี่ยอยากจะบอกประวัติความเป็นมาของร้านนิดนึงคือมิสเตอร์อังเดรเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้าน
ชื่ออะไรนะ
มิสเตอร์อังเดร
อังเดร
ใช่
อังเดรอากาซี่หรือเปล่าที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นัก
ไม่ใช่
เทนนิสโลก
คนละอังเดรคือเจ้าของร้านเนี่ยเขามาอยู่ที่เมืองไทยมาทั้งหมด16
อืม
ปีแล้ว
อืม
แล้วเขาเคยเปิดร้านอาหารมาก่อนใช่ปะ
ใช่เขาเคยไปกินด้วยเมื่อกี้คุยกลายเป็นร้านอาหารนั้นก๊อฟเคยไปกินเพราะอยู่แถว
เมื่อกี้ที่คุยกัน
เหรอ
บางนาครับ ตอนก๊อฟเรียน
อ๋อ อืม
ซึ่งเขาว่าค่อนข้างชำนาญในอาหารอิตาเลียนเหมือนกันนะแล้วร้านนี้เปิดมาทั้งหมด2ปีแล้วเปิดเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์2
อ่า ช่วงโค
อ๋อ
ปีที่แล้วช่วงโควิดเลยเ
วิดเลย
เอาเขาก็ต้องปิดเขาก็ต้องปิดอะดิ
หมือนที่เอ็มบอก ใช่
เรียบร้อยเลย
ก็เลยกลายเป็นว่าแต่ตอนนี้
อ๋อ
ถ้าเราเห็นนะ
ขายดีมาก
ตอนนี้ร้านน่ะคนเต็มเลยอ่ะ
คนแน่นมากเลย
ครับ
คนต่างประเทศครึ่งหนึ่งคนไทยครึ่งหนึ่งตอนนี้ที่พ่อเดินสำรวจดู
ใช่
เมื่อกี้ก็ลองคุยกับพี่พนักงานเขาเขาบอกตอนเย็นนี่เยอะกว่านี้อีก
เหรอ
อืม
เมื่อกี้พ่อคุยกับฝรั่งเมื่อกี้เนี่ย
เยอะนะ
พ่อไปคุยกับแขกคนไทยพ่อคุยกับฝรั่งด้วย
คุยรู้เรื่องเลย
คุยว่าอะไรพ่อ
ไม่รู้เรื่องแต่คุยกับคนไทยรู้เรื่อง
อ้าวแล้วไปคุยกับเขาทำไมอ่ะ
ก็คุยไปอย่างนั้นแหละลูกก็ถือว่าพ่อได้คุยกับฝรั่งแล้ว
อ๋อโอเค
อืม
อีกอย่างนะที่ร้านนี้เขาชื่อร้าน Via Emilia เนี่ยเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยอยู่บนถนนเอมิเลีย
อืม
Via แปลว่าถนน
อ่
อ๋อครับ
เอมิเลียคือชื่อถนน
า
นี่เจ้าของร้านครับนี่ก็เจ้าของร้าน
ใช่ในแฟนเจ้าของร้าน
อันนี้คุณอะไรนะครับบุอะไรนะ
คุณนี
คุณนีแฟนเจ้าของ
นี่โอเค
ก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้าที่จะมาเจอพ่อเนี่ย
ร้าน อืม
ทางเจ้าของร้านกับแฟนของเจ้าของร้านเขาไปเจอเชฟหมึกแดงมา
อ๋อ
เขาก็เลยเมาส์กันว่าเนี่ยเดี๋ยว
เขาเลยมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะมา
จะพ่อจะมาร้านเขา
อ๋อพี่หมึกแดงก็พี่หมึกแดงครับผมหม่ำเขียวครับบอกโอ้คนใส่อะไรเอื้อย
เออ
คนอุดรบอกโอ้จิรวยเนาะเจ้าอีกเนาะ โอ้ยหน้าตากางามนึงเป็นคนรวยอีกเนาะเจ้านี่เนาะอิสาเจ้าเด้เอ้ยเอ้ยอ้าววันนี้เจ้าของแฟนของคุณอังเดก็คนบ้านเราคนอุดร
มา ครับ
วันนี้ก็เปิดมา2 ปีแล้วแต่ปิดไปเกือบปีกว่า
ก็ชะงักนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าใครก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยเอาเมื่อกี้พูดไม่จบที่ถนนนั้นน่ะ
อืมโควิด อืม แล้วถนนอ่า
ที่ถนนนั้นน่ะตรงนั้นน่ะเมืองนั้นน่ะเป็นเมืองที่เป็นศูนย์รวมของอาหาร
อ๋อ
อะไรที่อร่อยอยู่ที่นั่นหมดเลยคือเหมือนเป็นแบบศูนย์กลางจริงเขาก็
อ่า
อืม
เลยใช้ชื่อนี้ซึ่งเป็นชื่อที่เป็นถนนของบ้านเกิดเขาด้วยแล้วก็เป็นศูนย์รวมของอาหารด้วย
อืม อ่า
โอ้อันนี้ดู
ทีนี้เรา
น่ากินมาก
ใช่หิว
เดี๋ยวเราไปทีละเมนูดีกว่าไหม
ได้
เอาจากทางพ่อก่อนเลยดีกว่าอันนี้เป็นโคคัตรวม
ไปทีละเมนู
โคคัตรวมอืมก็คือโคคือวัวนี่แหละ
ไม่ใช่โคเย็นน่ะเป็นการ
อ๋อ
ตัดแบบเย็นๆน่ะ
คูคูเนี่ย
โค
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 ใช่
โคคัต
โคคัส
คัตก่อนที่จะเรามาทานเราก็ต้องนี่
อืม เฮ้ยใครปิดไฟวะนี่เป็นไงล่ะมุกนี้ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะไม่มีใครไม่มีตลกคนไหนไม่มีใครเล่นหรอกมีพ่อคนเดียวที่กล้าเล่น
ใช่คือก๊อฟอ่ะก๊อฟชอบตรงที่ความกล้าของพ่อนี่แหละ
นี่แหละฮะ
ก็เขาถึงบอกไงว่าเขากล้า
ใช่ครับ
เห็นไหม
เล่น
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยใครปิดไฟวะเนี่ยมีพ่อคนเดียวที่เล่นนี่คือครั้งแรก
อ๋อครับ
ไม่มีใครเดี๋ยวมีคนเดียวจำพ่อไปเล่นใครดูนะ
อ่ะถัดมาดีกว่าค่ะอันนี้เป็น
เราไม่งั้นเราแนะนำไปแล้วชิมไปด้วยไหม
เดี๋ยวหยิบ
ทีละ
ดีไหม
ให้มา
อันเลยนะ
อ่าทีละอันเลยดีกว่าพ่อ
เอาอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้
เอาโคคัต
ป้าป๋า
พ่อชอบชัวร์
ป้าป๋าชอบ
กินคู่กับชีสก็จะอร่อย
อ่า
อืมพ่อเอาก่อนเลยนะ
เอาเลย
ครับ
กินกับชีสใช่ไหม
กินกับชีสนี่จิ้มเลย
อืม อืมเยอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอุ้ย
มากรอบเลยฮะกินไปด้วยกันเลยอืม
เป็นไง
อืม
นี่ Parma ham
อืม นี่เลยลูกอ่ะคำหนึ่งเนี่ยไปด้วยกันเลย
อ๋อโอเค
นี่นะคะ
อ่ะทีนี้ป้อนผัวก่อน
หิว
เป็นไง
อร่อย
มีเตรียมมุกด้วย
อ่า
เป็นไง
เนี่ยที่พ่อให้เล่น เป็นไง
อืม
เอาเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงให้ทานคู่กันกับตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวโคคัสเนี่ยเขาจะมีความเค็มนิดนึง
อืม อืม
แล้วพอเรากินกับชีสเนี่ยชีสมันจะมีความแบบมันๆนัวๆเนอะ
อืม
แล้วอันเนี้ยพอแป้งปุ๊บมันมารวมกันอ่ะมันถึงอ่ะ
โคโยตี้อะไรเนี่ย
สปาเกตตี้พ่อ
สปาเกตตี้อากิโอริโอ
มาแล้วค่ะตรงกุ้งด้วยนะคะ
มา อืมพริกไทยต้องใส่ไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
อืม
ลองทานก่อนจะบอกเลยว่าเมนูจานนี้สั่งมาเพื่อตัดเลี่ยนให้พ่อ
อืม
อ่ะให้พ่อลองชิมก่อน
อืม
ดี
ดี อยากรู้เลยค่ะอันนี้อยากรู้ว่านี้คืออะไร
มาฝั่งนี้มั้งไหม
อันนี้เป็น cotechino ค่ะ จะเป็น slow cook sausage ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟมากับ mashed potato
อ่า
อุ้ยเดี๋ยวเอ็มชิมเอง
อืม
รอโอกาสนี้มานานแล้ว เป็น slow cook sausage นะคะหรือไส้กรอกนั่นแหละ
ไหนลองนะ
ขออันนี้เพิ่ม
slow cook sausage อืม
อันนี้ไง อันนี้พ่อให้อ่ะ
อร่อย
คือ mashed potato อร่อยมาก
จะบอก mashed potato เนียนดี
ปกติเราจะกิน sausage ที่มันแบบกรุบๆแบบอันนี้มันจะนุ่ม
อันนี้มันมีความ มันนุ่มๆ
นิ่ม
ทำไมพ่อ
เออ ต้องลงคาถาด้วย
อืมอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตัวนั้นจะเป็นพิซซ่า Parma burrata ค่ะเป็น
โอเค
อ๋อ
พิซซ่า bread แป้งกรอบแล้วก็ top Parma ham กับชีส burrata ค่ะ
อืม
ใส่ rocket
น่ากินมาก
อืม
ตัวนี้จะเป็น tagliolini truffle ค่ะ จะเป็น white truffle
อ๋
อ่
อ๋อ
อ
า
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นริซอตโต้ salsiccia lambrusco ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ด้านนี้จะเป็นสเต็กเนื้อ ribeye ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อวากิวทาจิมะนะคะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกติเราจะพูดทวนเมนูนะแต่อันนี้พูดไม่ไหว
พูดไม่ได้จำไม่ได้
ชื่อยากเหลือเกิน
อันนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น bollito ค่ะ เป็น seafood stew ค่ะ
โอเค
อืม
seafood stew
ข้างหน้านี่แน่นอนว่าเป็นลาซานญ่าชัวร์
อ่า อันนี้ลาซานญ่า
ใช่ค่ะลาซานญ่าโบโลเนส
ชอบ
โอเคอันนี้ครับ
แล้วก็ด้านนี้จะเป็น tagliolini gamberi ค่ะ
อ่า
อ่าเอ็มอะเล็งอันนึงไว้
อันไหน
ให้พ่อทายเอ็มเล็งอะไรไว้
สเต็กอ่ะ
สุดพ่อเก่งใช่เอ็มเล็งสเต็กไว้อยู่เอ็มเล็งไว้นานแล้ว
อืม
บอกให้เขาทำความสุกแบบว่าไม่ต้องสุกมาก
ใช่
นี่อ่ะ อุ้ยมันจะมีความแบบว่าชมพูชมพู
โอเค ใช่
นิดนึง
เป็นไง
อืม
มันได้แล้ว
อืม
อ่ะขอลองแบบยังไม่ใส่อะไรบ้าง
อืม
จริงๆมันอร่อยแล้ว
ดี อืม
จริงอร่อยแล้ว
ก็เหรอ
แล้วฝรั่งเขาสั่งมาไงก็กินอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่
กลิ่นไหม้มันได้อารมณ์มาก
ขออนุญาตลองฝั่งนี้บ้างเป็นลาวิโอลี่ครับ
อะไรนะ
พูดชื่อตามเขาสิ
มันจะเป็นคล้ายๆแป้งใช่ไหมครับห่อด้วย
ห่อด้วยหมูค่ะข้างในเป็นไส้หมู
ข้างในเป็นไส้หมู
มาแล้วมาแล้ว
เป็นแป้งข้างในห่อด้วยไส้หมูครับ
feel เหมือนเกี๊ยวเลยอ่ะเหมือนเกี๊ยวอิตาเลียน นัว
นัว
นัวมัน นัว
ทุกคน มาบ้าง
ไงพ่อบอกไม่ต้องปรุงก็คืออร่อยจริง
คือมันเหมือนข้างในเขา
ชอบไหม
ปรุงรสชาติมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ หอมทรัฟเฟิลมาก
เอาฟัฟเฟิล
หอมเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะ
นัวๆเค็มๆมันๆผักเขาเรียกผักอะไรนะเนี่ย
ผัก rocket ค่ะ
อะไรนะ
ล็อกเก็ต
Rocket
rocket
ให้พ่อกัดเป็นคนแรก
ลอง
กรอบมันมาจากเตา
กรอบมาก
นัวเนอะ
พิซซ่ามันพิซซ่ากรอบอ่ะ
ซ่าแบบบางกรอบ
จะบอกพ่อก่อนว่าพิซซ่า original พิซซ่าจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์อิตาเลียนต้องเป็นแบบนี้คือแป้งบางๆ
มันควรเป็นแบบนี้
บางกรอบ
คืออะไร
ริซอตโต้ครับพ่อ
ริโต้คืออะไร
มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆข้าวแต่มันจะมีความเม็ดใหญ่กว่าแล้วก็มีความแข็งกว่านิดนึงกรึบๆกว่านิดนึง
เหมือนข้าวอ่ะ
ตรงไหน
เอานี้ไหม
อันนี้เหรอ
ไอ้ลูกนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
เนื้อป่ะคะ meatball ป่ะคะ
หมูค่ะหมูค่ะเป็น sausage หมูค่ะไส้กรอกหมู
หมู
อร่อย
อืม
อาหารเขาจะมีความ creamy หน่อยนะแต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราเลี่ยนนะเรามาตัดด้วยอันนี้อุ้ยอันนี้พิซซ่าอร่อยมากซอสขาวๆตรงเนี้ย
อร่อยนะครับ นี่อย่างนี้เลย
เลิศ
พ่อชอบหอยแล้ว
พ่อชอบหอย แม่ชอบลูก
อ๋อมาเล่นอันนี้แทนมาลองครับโบเดตโต้ ซีฟู้ดสตู ดีเลยครับมันตัดดีรสชาตินี้
ตัดเลี่ยนไหม
เนาะ
อืม
เนี่ย
อร่อย
เป็นลาซานญ่าที่เป็นหมูผสมเนื้อนะครับชื่อเมนูก็ตามนี้เลยครับใช่ครับ
อุ้ยแต่แป้งเขาเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ
แป้งสีเขียวๆค่ะจะทำมาจาก spinach ค่ะผักโขม
อ๋อทำมาจากผักโขมิ
อ๋อ คือปกต ทั่วไปที่เราเห็นมันจะเป็นสีออกขาวๆขาวๆขุ่นๆสีไข่ไก่แต่อันนี้เป็นสีเขียวเพราะว่ามีส่วนผสมของผักโขมด้วย
ขาวๆเป็นแป้งธรรมดา โอ้โหกินแล้วเป็นป๊อปอายอะ
อืม
กินปั๊บ อืมมันเปรโรแมน
ชอบจานไหนที่สุดคะอยากรู้
ชอบอันนี้ ชอบสเต็ก
สเต็ก
แล้วก็ทะเล
อันนี้ อ่า
ซีฟู้ด
แล้วอันนี้ถ้าอันเนี้ย มีพริกน้ำปลากับข้าวเปล่าร้อนๆเนี่ย
น้ำปลา
อีกละอีกละ
อันนี้อยู่นะ
feel มันเหมือนไอ้นี่ไงสิ feel มันเหมือนแหนม
เหมือนแหนม เหมือนแหนมเนื้อ
ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านๆกินกับข้าวสวยก็อิ่มแล้วอะไรอย่างงี้
เออ เพราะว่าข้าวเหนียวยังได้เลยเนี่ยจิ้มกับแจ่วบองเนี่ย
อืม แต่กินมานะที่ชอบอะ
อร่อยอ่ะ
ชอบพิซซ่าเหมือนพ่อ
อืม
กรอบ
เพราะว่าซอสขาวๆเนี่ยอร่อยมาก
ขอลองชิมหน่อยยังไม่ชิมเลยเนี่ย
เพราะว่าที่ผ่านมาพ่อเคยกินแต่พิซซ่าที่มันหนาๆนุ่มๆใช่ไหมล่ะ
ที่มัน แล้วก็หอมแล้วก็ทำอยู่ข้างๆเราเนี่ย
แล้วเขาก็มีเตา จะบอกว่าเตาเขาอยู่ตรงนี้เลย
พิซซ่า เนี่ยพิซซ่าทำพิซซ่าแต่ไม่มีเตา
ยังพูดไม่จบไง
เออใครจะเอาพิซซ่ามาเขย่าเขย่าแล้วก็เป็นพิซซ่าเลย
เขย่าไงอะ
นี่แบบบาร์เทนดี้เขาน่ะ
บาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่แบบชอบความรสชาติจัดนิดนึง อันเมื่อกี้ที่กินสุดท้ายอันเนี้ย แนะนำเลยคือจะมีความเผ็ดปื๊ดเข้าไปเมื่อกี้
เขาชอบนะ เพราะว่า
มันคืออะไรมา
นะมีความเผ็ด
มีความเผ็ด
เดี๋ยวขึ้นมาหน่อยนึง
ใครที่อยากทานอาหารอิตาเลียนแท้ๆนะคะมาได้เลยนะคะที่นี่
ซอย17แยก 5 นราธิวาส
อะไร 17 นราธิวาส แต่เมื่อกี้ตอนแรกไปไหนนะศรีนครินทร์ไปทำไมอะ
ศรีนครินทร์ ไปหาเพื่อนแล้วก็แวะมานี่เหมือนเดิมถนนนราธิวาสนะครับใครไปถนนปัตตานีหาดใหญ่ไม่มีนะต้องมาที่นี่
เอ็มก็จะปล่อยให้พ่อเล่นใหม่
ไม่เป็นไรเพราะพูดไปลูก
ที่ร้าน Via Emilia นะคะใครสนใจสำรองที่นั่งได้เลยนะคะข้างล่างนี้เลยนะคะร้านนี้เสิร์ฟตั้งแต่ 11:30 นใช่ไหมคะจนถึง
5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
5 ทุ่มเลยนะคะ
เขามีบาร์เครื่องดื่มอะไรพร้อม
แล้วก็มีบาร์ full
พร้อมเลย
คือแบบว่าทานเสร็จปุ๊บก็นั่งดื่มคุยกันต่อได้เลย
อากาศเย็นๆใครอยากนั่ง
ก็
outdoor ก็มี
ข้างนอกมี
ใช่เพราะบรรยากาศข้างนอกร้านเนี่ย
มี
feel เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่อิตาลีจริงๆเลยอะ
ใครก็รีบมาแล้วกันจะมาถึงสัก6 โมงนั่งกินสักทุ่ม2 ทุ่มก็กลับกันได้แล้วเพราะว่าเด็กเสิร์ฟก็ติดละครติดหนังติดอะไรกันไปแล้วก็
อืม
ติดรายการอะไรนะ
ติดรายการซุปเปอร์หม่ำแล้วก็โจ๊กตัดโจ๊ก
อุ้ยรายการหม่ำกับหม่ำด้วยสิ
ตำกระหม่ำนี่เป็นช่อง YouTube
ดูตอนไหนก็ได้พ่อจะบอกกันเหรออ๋อแต่ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะทุกวันศุกร์นะคะเวลา
ดูไหนก็ได้ดูไหนก็ได้
18 นาฬิกา กับรายการหม่ำกับหม่ำไง
นี่ลงทุกวันศุกร์เลยเหรอ
ลงทุกวันศุกร์เวลา 6 โมง
โอ้ถึงว่าพ่อมาถ่ายบ่อยนะ
ใช่ใช่ช่วงนี้อ่ะ
ตังค์ก็ไม่ได้เลย
<laughs> มาด้วยใจล้วนๆ
ไม่ใช่มาด้วยใจนะลูกมาด้วยเพราะว่าเป็นลูกนั่นแหละ
อุ้ย ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ให้เอ็มด้วยนะคะอย่าลืมกดดาวให้ด้วยนะส่งดาวมาให้กันบ้างนะคะยังไงวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยมาก
มัมกะมัม